น้อยมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงเวลา อย่าทำ นิโคตีน สูบนิโคตีน ถามว่าคิดจะเลิกไหม
ขออภัยครับ 9:40 นถึง 10:10 นเป็นการแข่งขันคอรัส 10:15 นถึง 10:20 นจะเป็นการรับชมวิดีโอ Unmask the Billion 10:15 นถึง 12 นตรงนะครับ เป็นการเปิดเสริมสุขภาพ สสส ในครั้งนี้ครับ
ก่อนที่จะ
เยอะแยะเต็มไปหมดใครต้องรับผิดชอบ
الذين آمنوا إنما وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وآمنوا وعملوا الصالحات.
คร่าวๆนะคะ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 8 นาฬิกา 50 นาทีนะคะ จะเป็นเวลาของการลงทะเบียนค่ะ 8 นาฬิกาพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยนายอิมรอนวงศ์สอนธรรมค่ะ 9 นาฬิกา 10 นาที
เตอร์ และองค์กรอัตตันเรดิโอในนามคณะกรรมการจัดงาน ขอรายงานสรุปความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานพอสังเขปดังนี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ กลับมาแล้ว ไปคำแล้วอัฟนาน ที่จะเลิกครับ เคยคิดที่จะเลิกผมเองก็สูบบุหรี่ครับ
Ladies and gentlemen, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And gentlemen, we are English program students from AMA IIIS At-Tarqiyah. Guys, what are we doing here? We are singing. No. We are making drama show. No. So what? We are making chorus speaking. Yes. Is it worth the risk? No, it's not. No.
Do we want to give up our breed our life?
No, no, no.
We seen our friend get stuck in the truck. Hope on the habit, they wish they was back.
ครับสวัสดีครับผมไพศาล ตอยิบครับผู้รับอนุญาตและก็ผู้จัดการโรงเรียนตะเกียสลามียะห์นราธิวาส วันนี้ขออนุญาตพบปะ กับพวกเราในเรื่องของ สิ่งที่มันแพร่หลายอยู่ในปัจจุบันซึ่งร้ายแรงกว่ายาเสพติดด้วยซ้ำไป ผมเดินทางไปทั่วโลก ไม่มี สนามบินไหน ที่อนุญาต ให้คนไทยซื้อบุหรี่ไฟฟ้ากลับมาเมืองไทย แต่ในเมืองไทยมีบุหรี่ไฟฟ้าขายกันเกลื่อน ถามว่า มันอันตรายเกินไปไหม ในเมื่อสารเคมีบวกกับสารเคมีแล้วก็บวกกับออกซิเจนมาเกิดเป็นควันขึ้นมา เราเท่ากับว่าเราก็สูบสารเคมีตลอดเวลา ซึ่งบุหรี่ปกติ ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งอันตราย แต่ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าบุหรี่ที่เราสูบปกติที่เป็นใบจาก หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นธรรมเนียมเหมือนกับพวกเราที่ชอบ กินของมึนเมา มันขาดกันไม่ได้ในสังคมแต่ ดูที่วัย แล้วก็ความเหมาะสมของอายุ ไม่น่าเชื่อ ว่าเดี๋ยวนี้เด็กอนุบาลเด็กประถมก็เริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันแล้ว ถามว่าใคร ปล่อยปละละเลยให้มีบุหรี่ไฟฟ้าในบ้านเรา แล้วใคร ที่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ความรับผิดชอบนี้ ไม่ใช่ของโรงเรียนแต่เพียงผู้เดียว เป็นของทุกคนรวมถึงพ่อแม่ด้วยเพราะฉะนั้นมาร่วมกัน ลดให้มันน้อยลงที่สุด ผมก็ไม่ได้ว่าถ้าจะไปสู่เพราะไปเป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคน แต่ วัยขนาดนี้ เหมาะไหมที่จะสูบ แล้ว ถามว่าสูบแล้วฉลาดขึ้นกว่าเดิมไหมในวัยเรียน ก็ไม่เห็นใครสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วฉลาดขึ้นกว่าเดิม ก็เพียงแค่ อยากจะมีรสนิยม อยากจะมีเหมือนเขาบ้างอะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่ามัน ยังไม่ถึงเวลาที่จะเหมาะถึงขนาดนั้นยังลูกๆยังไม่มีรายได้เป็นของตัวเอง ภารกิจความรับผิดชอบก็ยังไม่มีความรับผิดชอบถ้าตัวเองมีความรับผิดชอบพอทำเถอะครับจะทำอะไรแต่อย่าโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองก็แล้วกัน โตมาไม่โกงโตไปไม่สูบ ลดละ แล้วก็พยายามห่างไกลจากสิ่งที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนในอนาคตแค่นั้นก็พอแล้วครับ ขอบคุณครับ